Krukook Artman เสนอ สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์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  คลิปวันนี้จะเป็นการประชุมเพลิง นกกระจอกนะครับ ซึ่งเราได้ทำพิธีการสวดพระอภิธรรม ไปเสร็จสิ้นไปเมื่อคืนแล้วนะครับ อันนี้ก็ถึงเวลาของการเคลื่อนศพ ไปยังเมรุจำลองดั้งเดิมของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เคลื่อนศพไปยังเมรุจำลองกันเป็นอันดับแรกนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เราก็จะ เคลื่อนศพโดย รถเกวียนของเรานะครับ ติดป้ายทะเบียนต่อเต่าศูนย์สี่ศูนย์สี่ และนะครับ ด้านหลังก็เป็น หีบศพ ของนกกระจอก นะครับ ตอนนี้ รถเข็นศพของเราก็ จะ เคลื่อนไปนะครับ บริเวณสนามหญ้าบริเวณ บ้านครูกุ๊กนะครับ ซึ่งเป็น ที่สำหรับประกอบพิธีการประชุมเพลิง กันเป็นประจำนะครับ รถเข็นศพของเราก็เคลื่อนไปอย่างช้าๆ ตอนนี้เราก็ได้ตัดหญ้าให้เกิดความสวยงามมากขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นกองหญ้า ที่เราได้ตัด เพื่อตกแต่งสถานที่นะให้มีความสวยงาม ตอนนี้รถ ขบวนศพ ของเราก็ได้เดินทาง มาถึงบริเวณที่จัดงานประชุมเพลิง คือเมรุจำลองดั้งเดิมของเรานะครับ ตอนนี้รถเข็นศพของเราก็ได้ มาถึงยังเมรุจำลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไป เราก็จะทำการ เวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ เดี๋ยวเราไป ร่วมกัน เวียนรอบเมรุสามรอบก่อนนะครับ ในการเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ รอบที่หนึ่งก็จะเป็น อนิจจังนะครับ ตอนนี้รถเข็นศพของเราก็กำลังจะผ่าน รอบที่หนึ่งนะครับ เข้าสู่รอบที่สองนะครับ ก็จะเป็นทุกขังนะครับ นี้ผู้เข็นศพของเราก็ยังเป็น คุณพ่อของ Krukook Artman ผู้มีหน้าที่ เป็นผู้ช่วยในการจัดงานศพ ในทุกๆคลิปนะครับ ตอนนี้รถเข็นศพของเรา ก็กำลังจะผ่านรอบที่สองนะครับ ต่อไปรอบที่สามนะครับก็เป็น อนัตตาครับรอบที่สาม รอบสุดท้ายของเรานะครับ นี้เราก็ ถ่ายทำโดยใช้ กล้องของโทรศัพท์ซัมซุงครับ ก็เราต้องการภาพที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ มีความสวยงาม อ่านี้ก็ ครบสามรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะจอดรถบริเวณหน้าเมรุ เพื่อเตรียมการทอดผ้าบังสุกุลกันต่อไปนะครับที่เราจะทำการทอดผ้าบังสุกุลนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าบริเวณที่จัดงานประชุมเพลิงของเรานั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นการจุดเทียนธูปเคารพศพนะครับก็มีธูปมีเทียนสองเล่มนะครับ ทางด้านขวานะครับก็เป็นพระคุณเจ้านะครับสี่รูป ก็มีอาสนะนะครับเตาะแตะเต็งตึงตรงเตงและต้องตายนะครับ ก็มีฐานนะครับสำหรับ พระคุณเจ้านะครับมีอาสนะนะครับและบันไดทางขึ้นทางลง และมัคคทายก ผู้ที่นำ การพิธีใน การประชุมเพลิงวันนี้นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้มาร่วมประชุมเพลิงในวันนี้นะครับนอกจากที่จะเป็น แบบจำลองนะครับก็คือคนที่มา ร่วมประชุมเพลิงนะครับก็เราก็ทำขึ้นเพื่อให้มันมีความเหมือนจริงนะครับ ต่อไปทางด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก่อนขึ้นไปยังเมรุนะครับก็จะมีสิงห์สองตัวนะครับ มีบันไดพญานาค และมีนะครับ พวงหรีดเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นคำที่ทุกคนจะต้องพบเจอไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์นะครับ ก็มี ดอกไม้นะครับประดับบริเวณเมรุให้มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ถัดไปด้านหลังก็จะเป็น เมรุสำหรับ เผาศพนะฮะ ทุกๆคลิปนะครับ สัตว์ทุกตัวก็จะต้อง ผ่านเมรุตัวนี้นะครับ ก็เผาศพมา หลายสิบตัวแล้วนะครับ
Nope.
อ่าและทั้งหมดนี้ก็คือส่วนประกอบทั้งหมด ของบริเวณเมรุเผาศพเจ้านกกระจอกในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ จัดตั้งหีบศพนะครับเพื่อประกอบพิธีการทอดผ้าบังสุกุลกันต่อไปพิธีในการทอดผ้าบังสุกุลเราก็จะเทียนจุดเทียนธูปเคารพศพนะครับ
นะครับก่อนเริ่มนะครับ
ขอเชิญประธานในวันนี้ก็คือ Krukook Artman นะครับจุดเทียนธูปเคารพศพครับ ก็จะจุดเทียนทางด้านซ้ายก่อน นะจุดธูปหนึ่งหนึ่งดอก นี้ประธานในพิธีเราก็ได้จุด เทียนธูปเคารพศพ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะ เริ่มพิธีการทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมดสี่ชุดนะครับ เดี๋ยวขอเชิญนะครับผู้ที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ เตรียมขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับนี่นะครับ เราก็ได้จัดตั้งหีบศพ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วางบนแท่นไม้สีแดงนะครับ แล้วก็มีผู้ใส่โยง มีพาน เตรียมทอดผ้าบังสุกุล วันนี้จะทอดทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไป ฟังรายนามของผู้ที่จะขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในวันนี้นะครับ ว่ามีใครกันบ้างนะครับ อ่าสำหรับรายนามผู้ทอดผ้าบังสุกุล ก็มีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ก็มาฟังชุดที่หนึ่งนะครับ ขอเชิญนายณัฐนนท์พลศรีพิมพ์ น้องธรรมสรสังทอง น้องปณิธิ ทการดี และน้องชยานันท์ดวงประทีป ทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปชุดที่สองนะครับ ขอเชิญน้องอนุพัฒน์เอ็นดู น้องเกื้อกูล น้องพงพิพัฒน์พลนันท์ น้องบาส น้องธันวาคำพิรานนท์ น้องกีตาร์และน้องปณวิทย์สุเกิด ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ชุดที่สามนะครับ ขอเชิญน้องภูวดลทินัน น้องกันตเมธนุชจ้อย น้องคิวจากช่องเตาเผาสัตว์ชาแนลและนายสน ขันแก้วนะครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับ นิมนต์พระคุณเจ้า หนึ่งรูป พิจารณา ผ้าบังสุกุลด้วยครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
การทอดผ้าบังสุกุลชุดสุดท้ายครับ ชุดที่สี่ขอเชิญน้องวงศกรบุญหนุน คุณมนทา เอฟ ซี Krukook นะครับ น้องเพิ่ม Channel นะครับ และ Krukook Artman เจ้าของช่องชาปนสถานสัตว์ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการทอดผ้าบังสุกุลสี่ชุดนะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับ ผู้ที่ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ทั้งหมดนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ของ Krukook นะครับ ก็ขอขอบคุณที่นะครับเสนอชื่อ และใครที่ อยากจะนะครับเสนอชื่อเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุล หรือเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรม นะครับพวงหรีดผ้านะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะทำการเปิดฝาโลงเพื่อทำการล้างน้ำมะพร้าว เจ้านกกระจอกนะครับ เพื่อเตรียมการ นะประชุมเพลิงจริงกันในลำดับต่อไปครับไปก็จะเป็นพิธีการเปิดฝาโลงและ สัปเหร่อนะครับทำพิธีการล้างน้ำมะพร้าว หน้าศพเจ้านกกระจอกนะครับสัปเหร่อครับ เปิดฝาโลง นี่ก็เป็นศพนกนะครับ เดี๋ยวเราก็ น้ำมะพร้าวนี่นะครับ ก็เป็นการล้างน้ำมะพร้าวก่อนที่จะประชุมเพลิง ต้องล้างน้ำมะพร้าวเพื่อเป็นธรรมเนียม นะครับน้ำมะพร้าวก็เป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับ เพื่อชำระล้าง ให้นะศพ ก่อนประชุมเพลิงนะครับลำดับต่อไป เราก็จะนำฝาโลง เข้าสู่เตา เผาศพ แล้วก็นำ ศพของเจ้านกกระจอกเข้าสู่เมรุ เพื่อเตรียมการประชุมเพลิงจริง เพื่อส่งดวงวิญญาณ ให้ไปสู่ สวงสวรรค์และไปสู่สุคติ จาก Krukook Artman นะครับ ในขณะนี้ก็ ถึงเวลาของการประชุมเพลิงจริงนะครับ ที่ประธานในพิธีของการประชุมเพลิงในวันนี้ นะคือร้อยตรีฉลวยบุญสิทธิ์นะครับ ก็ จะประชุมเพลิง นะครับตอนนี้เริ่มเลยนะครับ นี่เชื้อเพลิงของเราก็จะเป็น ฟืนไม้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็ ราดด้วยน้ำมันก๊าซนะครับ
มันยอดมาก
นี้ก็ เริ่มการประชุมเพลิง จริง เป็นการ ส่งดวงวิญญาณ ของเจ้านกกระจอก ให้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ ไปสู่สุคตินะครับ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมตามธรรมเนียมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับคลิปนี้ก็ขอสัก หนึ่งพัน ไลค์นะครับนะถ้า หนึ่งพัน ไลค์ เราก็จะนะครับ จัดเมนพิเศษให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman นะครับ นี่ก็จะเข้าสู่ หนึ่งหมื่นสองพัน Subscribe นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะครับจนถึง อี พี ล่าสุด นี่ก็เป็นการ เผาศพจริง โดยใช้เมรุจำลอง ตัวนี้ด้าน ในเมรุนะครับก็เห็นศพนกนะครับ นี่ก็คือ เป็น สังขาร ที่ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็จะต้องเข้าสู่ เชิงตะกอนหรือว่าการ เกิดแก่เจ็บตาย ทางด้านนี้ก็เป็นพระคุณเจ้านะครับสวด นะส่งดวงวิญญาณของเจ้านกกระจอก ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ และสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานนะครับก็อย่าลืมรับของชำร่วย กลับบ้านกันด้วยนะครับคนละหนึ่งชิ้นนะครับวันนี้ทางเจ้าภาพก็มี ถ้วยคนละ หนึ่งใบนะครับก็รอรับ ทางด้านล่างด้านหน้าได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการจัดงานประชุมเพลิงให้กับนกกระจอกนะครับ ก็ คลิปหน้านะครับจะเป็นการ จัดงานศพให้กับสัตว์ตัวไหนก็อย่าลืมติดตามช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ